เขารักลูกสาวของเขามากจนไม่กล้าส่งเธอไปโรงเรียนอนุบาลก่อนเวลาด้วยซ้ำแต่เขาก็ยังหวังว่าจะพาเธอไปวิ่งในตอนเช้า การวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าไม่เพียงแต่ช่วยให้มีสุขภาพดีเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้นยังเป็นการสอนวินัยให้ลูกสาวของเขาได้อีกด้วยขารีบปลอบใจตัวเอง ระยะทาง 4 กิโลเมตรเขาและเหรินฉางเซี่ยใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงในการเดินเมื่อคืนนี้แต่เช้านี้เขาวิ่งไปตลอดทางและใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ตอนที่เขาตกแต่งห้องทำงานเขาได้สั่งทำห้องนั่งเล่นและห้องน้ำอยู่ภายในด้วยเขาอาบน้ำเสร็จก็ขับรถไปคืนให้เหรินฉางเซี่ยด้วยความรู้สึกสดชื่น วันนี้คุณอารมณ์ดีจังเลยนะเหรินฉางเซี่ยกล่าวทักทายด้วยรอยยิ้ม เจียงเสี่ยวไปยิ้มไม่มีวันไหนที่ผมอารมณ์ไม่ดีอย่าลืมคุยกับอธิการเจิ้งและผู้บังคับการการเมืองสวีเกี่ยวกับโรงเรียนสอนขับรถด้วยนะครับ เหรินฉางเซี่ยยิ้มและพูดว่าคุณไม่ได้ตั้งใจจะเอารถมาคืนฉันหรอก เห็นได้ชัดว่าคุณมาที่นี่เพื่อทวงงาน เจียงเสี่ยวไปหัวเราะ เหรินฉางเซี่ยกล่าวว่าเอาล่ะฉันจำได้แต่คุณควรคุยกับรองนายกเทศมนตรีจางให้ดีแต่ฉันคิดว่ารองนายกเทศมนตรีจางคงตัดสินใจเรื่องนี้เองไม่ได้เหมือนกัน เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าผู้นำคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่าเราควรรู้จักคลำหินข้ามแม่น้ำเรื่องบางเรื่องเราต้องลองทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปผมเชื่อว่าถึงแม้รองนายกเทศมนตรีจางจะไม่สามารถตัดสินใจเองได้แต่เรื่องนี้จะต้องมีความหวังแน่นอนถ้าได้รับการผลักดันจากเขา เหรินฉางเซี่ยพยักหน้าและกล่าวว่าฉันมีข้อมูลบางอย่างที่จะเผยให้คุณรู้ตอนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่คุณเท่านั้นที่ขาดแคลนคนขับรถแต่หน่วยงานของรัฐบางแห่งที่ซื้อยานพาหนะแล้วก็ยังขาดแคลนคนขับรถคุณสามารถบอกเรื่องนี้กับรองนายกเทศมนตรีจางได้เช่นกัน เจียงเสี่ยวไปรู้สึกดีมาก เหรินฉางเซี่ยส่งเจียงเสี่ยวไปกลับไปที่โรงงานผลิตเครื่องปรุงรสและไปทำงานเจียงเสี่ยวไปกินบะหมี่ในโรงอาหารแล้วกลับไปที่ห้องทำงานของเขา เมื่อเห็นว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหารองนายกเทศมนตรีจาง สวัสดีตอนเช้าท่านผู้นำผมเจียงเสี่ยวไป หายากมากที่คุณโทรหาฉันในตอนเช้ามีธุระอะไรล่ะรองนายกเทศมนตรีจางพูดแซวเขามาจากปลายสาย เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าผมมีเรื่องจะคุยกับคุณคุณจะให้ผมไปหาตอนนี้หรือไปหาที่หลังดีครับ รองนายกเทศมนตรีจางกล่าวว่าวันนี้ฉันไม่ว่างคุณมาพรุ่งนี้ได้ไหม เจียงเสี่ยวไปตอบกลับทันทีว่ารองนายกเทศมนตรีจางพรุ่งนี้ผมจะไปเจียงเฉิงผมขอเวลาคุณสัก1 ชั่วโมงได้ไหมแค่1 ชั่วโมงเท่านั้น รองนายกเทศมนตรีจางหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าคุณคิดว่าฉันว่างเหมือนคุณหรือไงตารางงานของฉันถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วคุณมาขอแทรกตารางงานฉันแบบนี้จะให้เวลาคุณ1 ชั่วโมงได้อย่างไร หลังจากหยุดไปครู่หนึ่งรองนายกเทศมนตรีจางก็พูดต่อเอาล่ะถ้าคุณรีบมาตอนนี้ฉันให้เวลาคุณ10 นาทีเพราะฉันมีประชุมในอีก20 นาที เจียงเสี่ยวไปดูกังวลเล็กน้อยและพูดว่ารองนายกเทศมนตรีจางผมไม่สามารถพูดคุยทุกเรื่องได้ภายใน10 นาทีคุณไปประชุมก่อนเถอะแล้วผมจะไปรับคุณมาทานอาหารกลางวันผมจะทำเมนูพิเศษให้คุณกินมันคือปากปลาหม้อไฟเมนูนี้คุณไม่เคยได้ลิ้มลองมาก่อนเราค่อยพูดคุยกันระหว่างกินก็ได้ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง โอเคไม่ต้องมารับฉันบอกสถานที่มาฉันจะไปถึงตอน 11:30 น.ถ้าอย่างนั้นไปที่ถนนชิงโจวไปที่ร้านกุ้งอบน้ำมันชิงเจียงเราจะพูดคุยกันที่ห้องอาหารส่วนตัวด้านในสุด หลังจากวางสายโทรศัพท์แล้วเจียงเสี่ยวไปก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เยี่ยมมากมาทำปากปลาหม้อไฟกันอีกรอบ เจียงเสี่ยวไปส่ายหัวเขาเดินออกจากห้องทำงานและมุ่งหน้าไปที่ตลาด